ความสุขของวัยเลขสามไม่มีอะไรมากค่ะได้ตื่นเช้ามาดูแลตัวเองออกกำลังกายสักเล็กน้อยได้ชงน้ำแก้วโปรดที่ชอบฉากหลังคือรกมากขออภัยด้วยนะคะมัทฉะชาเขียวสักแก้วตอนเช้าเป็นอะไรที่ฟินมากช่วงนี้วารินกินมัทฉะของยามิโตะค่ะ
ค่ะ ได้ ชอบ มัด ช่วง
เขาเป็นมัทฉะสูตรต้นตำรับพิธีชงชาเลยนะ
ค่ะ
ที่สำคัญเขาเป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ แอบยืมที่ชงชาของพี่สาวมาชงค่ะประโยชน์ของมัทฉะมีมากมายเลยนะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือนางช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
นะ
ไฮไลท์ของเรามาแล้วแม่นี่เลยน้ำมะพร้าว ไอ เอฟ
วารินได้ยินมาว่าเขาเป็นธุรกิจ ห้าหมื่น ล้านเลยเหรอ
และนี่คือน้ำมะพร้าว ไอ เอฟ กับมัทฉะครั้งแรกค่ะ คือว่าอยากจะรู้ว่าน้ำมะพร้าว
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านมันเป็นยังไงคะคุณแม่ แอบหาซื้อยากอยู่นะว่าไม่ได้แต่วลินไปเจอมาที่เซเว่นค่ะ เมื่อเราชงมัทฉะเสร็จก็เทลงไปเลยจ้ะแม่ โอ้ my god ดูดีมาก ส่วนตัวเวลาไปกินคาเฟ่เนี่ยชอบมัทฉะมะพร้าวอยู่แล้วค่ะพอมาทำเองที่บ้านมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเองได้ทุกวันนะมันง่ายมากชิมแล้วนะหนึ่งสองสามโซคืออร่อยแกคืออร่อยมาก
มาก ค่ะ จะ
คือนางเลิศนะเอาไปทำตามที่บ้านกันดูนะคะความสุขของเพื่อนๆเป็นอะไรบ้างเอามาแชร์กันได้นะคะ
ลอง แล้ว